มาลูกมา กินนมปัง แต่แม่กินนมปัง กิน นมปังใส่นม โอ้ยเฮ็ดคำใหญ่แล้วก็เฮ้ย กัดบาทหนึ่งก็พอแล้วเดี๋ยวซื้อนมปังเนี่ยมาให้เพิ่น นางลุงจักไปใส่ไปลิ้นบ่ไปใส่นี่ใส่นมอันนี้แหละแม่มอนบีบใส่นี่ นมมะลินี่แหละ เอื้อยจักไปใส่เลย มาจะเห็นน้องไห้อยู่ เพิ่นได้ขนมไว้ให้เพิ่นบัดนางลุงมาจังซี่นั่นซื้อนะเค้กกันนำอยู่วิจมาด หอยไว้หั่นถ้าเพิ่นมาจังใส่เพิ่นกิน นางอันกินของกินยากนะ กัดเอา มันก็แม่กินขนมพี่น้อง เอานมปังให้หลานกิน นี่นั่งนี่ลูกแหละ เอานั่งนี่นั่งเข้าอีแม่ เอากุ้ยไปกับว่าซ้ำย่อเฮ้ย กระโจกระจมจม ฮะ นี่ลูกกิน เออ มันต้องให้แม่นี่กิน มันกันพวก กิน เอ้ยบักหลาอยากนมปังอันนี้นะ เอ้ยบรินน้ำไห้พี่น้องเอ้ย เจ้าบรินใส่เอ้ยแล้วไปเบิ่งเฮือนนางนัดก็บ่เห็นจะไปทางใดนางลงนะ เอิ้นมากินขนมนะ ซื้อขนมแน่เพิ่นมากมาให้เพิ่นกิน คนบ่กินข้าวเห็นบ่ปิ้งมื้อเช้านะฮะ บ่ได้กินแท้ได้อาหารนะ เมื่อยน้ำลานพี่น้องก็เลี้ยงยากเลยนางลุงนะ โหบ่กินอาหาร ปลาก็บ่อยากซี้นก็บ่อยาก กินได้แต่หมี่ ใส่ไข่ ขนมไอศครีมแม่เพิ่นมักนะ เบิ่งแน่น้องเลย นี่คนเก่ง นี่เขาจะคนเก่งอันนี้นะ บ่กินข้าวก็กินไปนี่ก็อิ่มแล้วนี่อิ่มตั้งข้าวเลยได้นี่ อันนี้บ่กินข้าวมื้อนี้ เมื่อวานก็บ่กินข้าว กินนม นี่ก็หันมากินขนมมานี่ กินนม เออกินข้ามสำเนียงลูกแม่บีให้อันนี้ลูกคันให้เพิ่นแบบนี้เพิ่นสิยัดยัดยัดหมดเลย เพิ่นเฮ็ดคำเดียวเลยได้นี่ อาสิจับกินเองบ่ ฮะจับเบิ่งอ่ะ จับกินเองมุมมุมมุมใส่ไปได้เนี่ยจับกินเองฮะ ใส่นมมะลิ เออกัดกินไปนั่นแหละลูกอย่างัดคำเดียว <laughs> มันสิได้ก็สิมุมบาทเดียวหมดนะ เฮ้ยบักอ้ายเก่งอีหลี บักอ้ายเก่งอีหลี บักอ้ายเก่งอีหลีเนี่ยคนคำอีแม่ก็คำแพงอีแม่นี่ คำต้นอีแม่นี่ห่านเบิ่งนะกว่าผัวเบิ่งแน่ ห่านงัดเบิดแหละคำเดียวเลยเห็ดนะเบิ่งกว่า โอ้ยคอยกินลูก เบิ่ง อยากม่วนใจม่วนใจพี่กดน้ำมาให้แม่ให้น้องให้ลูกอย่าเฮ็ดลูกตั้งสิเพ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด ตั้งสิฮัก มันฮักหลายหน่วยเนี่ยจะเฮ็ดนั่นนี่แหละ เอาน้ำมาในขี้ แค่นขนมนะ กดใส่โลดนี่มันยังแพงอยู่ฮะ เฮ้ย คักแท้ <laughs> เออเก่งหลายเก่งหลายตั้งไว้ก่อนเออตั้งไว้ก่อนบ่เอามือจกมันสิกินแล้วสิจกบ่ได้ เออกัดกินบ่มึงอีแม่บี้ให้นี่กินแบบนี้เอา มันให้จะหมดก็สิยัดยัดเข้าหมดบาดเดียวบ่ได้มันสิแค้น มันสิติดคอ มันสิติดคอ กินเท่าละน้อย แดดก็แดดใส่มาเฮ้ยเมื่อเฮือนมาแดดขี่รถมา วินหัวพี่น้องเอ้ย แดดแห้ง มาสีหมูไปให้แม่เจ้าแน่มื้อนี้ ยังบ่ทันได้มาบ่ ข้าวบอน มาแล้วบ่ ไปกินเลี้ยงโรงเรียนน้ำผึ้งก็กินเลี้ยงคือกัน มื้อเช้านี่ข้อยเห็นข้อยกายเมือนะ เด็กน้อยหลายๆ พ่อแม่พาลูกไปกินเลี้ยงอยู่โรงเรียน แม่หมอนน่ะบ่ให้นางลุงไป บ่อยากไป มันแดดฮ้อน ก็บ่ให้หลานไป นี่เจ้าเพิ่นไปหลิ้นไส ไปหลิ้นเฮือนไอติมบ่นี่ บ่เห็นนี่ ปกติบ่ไปนะ แต่เก่าหลิ้นอยู่นี่ นางทองเพิ่นไปนำแม่น้อยเนาะ บ่อยู่ นางนัดก็บ่อยู่ แต่ไปเฮือนเพิ่นไปจักคนแล้วบ่อีก เงียบบ่
เงียบ
เขาพากันไปไสเนาะ เอ้ย บักอ้ายเก่งอีหลี กินขนมหมดอันหนึ่งละสองตัวนี้ โอ้ บักหล่ามักขนมปังบ่ลูก เอ้ย บักหล่ามักขนมปังอะไร หมดอีแม่ซื้อมาอีก เป็นฝรั่งบ่ อยากเป็นฝรั่งบ่ กินขนมปัง มันอ่อนเด้เนาะ นมมันอ่อนแซ่บเด้ โอ้ย เฮานอน แม่ก็อยากนอน ไปมาแล้วก็เมื่อย ขับรถปิ้นหัว ไปออกแดด เออ กินอันนี้ก็แฮงอิ่มแล้ว แฮงบ่อยากข้าวแล้ว กินอันนี้ แล้วแม่สิตัดเล็บให้ เล็บดำเลย เล็บไม่ยาวเลย เอ้า เอาลูกเอา ฮ้อนจนเจ็บหัวคนว่าฮ้อนแดดลีได้พี่น้องเอ้ย เจ็บกระโดด ตอนนั้นว่าฝนสิตกวันที่ 10เงียบวันที่ 11ก็เงียบ เว้นได้ตกอีหยัง เอ้าจ้อนขึ้นที่ยังแหละนั่นนะบาทนี่ ส่งหนุ่ง กินกินให้หมด อิ่มบ่ อิ่มยัง อิ่มแล้วบ่ น้ำนี่ กินหมดซะก่อนนี่ กินหมดก่อนนี่แล้วก็ยา เออ เออ กินหมดนี่จังพอ แม่ก็สิพักผ่อน ขึ้นหัว กินแล้วค่ะไปนอนนะแม่เด้อ พักผ่อนเด้อ ฮ้อน นอนน้ำเอื้อยเมื่อคืนนี่ค่ะ ไม่ได้นอนน้ำยายได้ยังนอนน้ำเอื้อย นอนน้ำเอื้อยเพิ่นเอ้ยนัดแน่มานอนน้ำเอื้อยนัดก็มานอนน้ำมือ มานอนน้ำยายนอนน้ำเอื้อยแล้ว มาเอื้อยนะบ่อยากวนน้องบ่อยากซนน้องได้ ดึงแขนน้องนะมาให้มานอนน้ำยายเมื่อคืนมันบ่อยากนอนมันหายเมื่อคืนนี่นะ มันดึงแขนมันไปพุ่นมันดึงแขนมาพี่เป็นดึงแขนมันไปพุ่น มันไม่อยากมานอนสิ อยากนอนน้ำเพิ่นได้สะ ผู้เอื้อยก็บ่อยากให้น้องนอนน้ำใดผู้เอื้อยก็ได้ ประโยชน์ประโยชน์ น้องเรา ติดเอื้อยเอื้อยเขาก็ติดน้อง บ่จบเนาะไอ้ลุงเนาะ ไอ้ลุงนี่บ่จบเด้อลุงนี่นะ ไอ้ลุงนี่บ่จบ ไอ้ลุงนี่บ่จบไอ้ลุงนี่ ฮะ อ้าวเขาขยัดหมดคำเดียวนะ ฮะ เขาให้หมดขยัดคำเดียวบอกหนูก็ฮะฮะ ได้เป็นนั่นกัดกินหลดนะ เห็ดข้าวใหญ่เถอะเธอ เห็ดข้าวใหญ่เถอะเธอ เห็ดข้าวใหญ่เถอะแท้อันมาหน่อยๆเดี๋ยวก็มาหน่อยๆนี่นะห้ำหน่อยๆเดี๋ยวก็ห้ำหน่อยๆนี่เล็บมือก็ยาวแล้วอีแม่สิตัดให้เด้อเอ้ยแอะแอะแอะน่ะ อุ้ยนี่ดำนี่ เล็บมือดำคือเลยเดี๋ยวแม่ตัดให้นี่ สกปรก คนสกปรกกับคนสกปรกคนสกปรกกับคนสกปรกอันนั้น เฮ้ย คนอีหยัง กิน พอเนอะ พอแล้วกินสองอันเลย ยิ้มละ กินไร นอนนี่บายเลย หอยโมงนอนเลย รุนคำนี้เรากินน้ำ นอนพักผ่อน กินน้ำเด้อ นี่ก็มัดเมี่ยน พอแล้ว เดี๋ยวอิ่มแล้วแหละพอดีเลยพอดีอิ่ม เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อซื้อขนมปัง มาให้ตาเมฆกินมากหลาย บาย